ใช้น้ำฝนก็ไม่ได้ จะใช้น้ำประปาอาบก็หุงข้าวเขาก็ไม่ให้หุงแล้วจะเอาที่ไหนหุงก็ต้องใช้หุงอย่างเดียวนะ กลัวจ้าก็ไม่รู้จะทำไงได้นะคะ
แม้จะกังวลเรื่องสารปนเปื้อน แต่ด้วยภาระค่าใช้จ่าย
นั่น
ทำให้หญิงวัยเจ็ดสิบปีคนนี้
หาบเท่านั้นแต่ไม่จะไม่ได้
ยังคงต้องใช้น้ำประปาหมู่บ้าน หุงข้าว ล้างจาน และซักผ้า
ถึงเย็นเลยไม่ต้องหุง มันรัดเลยโอ้ ไอไอไอไฟมันรัด
น้ำประปาบ้านม่วงชุม ตำบลคลองกระจัง อำเภอศรีเทพ จังหวัดเพชรบูรณ์ กรมควบคุมมลพิษ ประกาศให้อยู่ในเกณฑ์เฝ้าระวัง หลังบ่อน้ำบาดาลใกล้เคียงกัน ตรวจพบโลหะหนัก สารอินทรีย์ระเหยง่าย และสารพิษในตัวอย่างน้ำใต้ดิน ซึ่งมีค่าสัมพันธ์กันกับน้ำชะขยะ ภายในกิจการคัดแยกฝังกบขยะ
โอเคนะ
สำหรับครอบครัวที่พอจะแบกรับภาระค่าน้ำเพิ่มอีกเดือนละกว่า หนึ่งพัน บาท พวกเขาเลือกจ่ายเพื่อแลกกับการไม่ต้องเสี่ยงรับสารปนเปื้อนจากน้ำประปาเข้าสู่ร่างกาย
เวลาอาบมันก็เป็นตุ่ม บางครั้งบางครั้งมันจะเป็นเหนียวเหนียว กังวลกังวลมาก เพราะกลัวว่าจะอาบไม่ได้ถ้าเราต้องซื้อน้ำอาบด้วยนี่จะหนักมากเลยค่ะ
กรณีนี้ชาวบ้าน สิบสี่ คนยื่นฟ้องหน่วยงานรัฐและบริษัทเอกชน ใช้เวลาเพียง สาม เดือน ศาลปกครองนครสวรรค์พิพากษาให้ผู้ถูกฟ้องระงับเหตุและฟื้นฟูภายใน สามสิบ วัน
โดยสรุปนะครับคือจนกว่าจะเหตุยังยืนยันว่าเป็นคดีปกครองที่ที่เร็วที่สุดที่เคยทำนะครับใช้ระยะเวลาเบ็ดเสร็จเลยจริงๆก็คือประมาณสามเดือนเราสามารถได้ได้คำวินิจฉัยออกมานะครับเนื่องจากชาวบ้านได้มีการร้องเรียนมายังมูลนิธิบูรณนิเวศนะครับแล้วทางมูลนิธิเองก็ได้เข้าร่วมทำงานนะครับ บวกกับ ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือกรมควบคุมมลพิษมีการให้ความช่วยเหลือชาวบ้านในอีกทางหนึ่งนะครับทำให้ผลการตรวจวัดหรือตัวชี้วัดข้อมูลเอกสารต่างๆเนี่ยมีความครบถ้วนทำให้ทางศาลเนี่ยสามารถที่จะวินิจฉัยคดีได้รวดเร็วเพราะว่าพยานหลักฐานที่มีอยู่มีเพียงพอ
TheEXIT ย้อนกลับไปดูคดีปกครองด้านสิ่งแวดล้อม จากการรวบรวมข้อมูลขององค์กรพัฒนาเอกชน
มันก็จะเห็น
พบทั่วประเทศมีคำพิพากษามาแล้วสี่สิบสี่
จะเห็นเรื่องครับหนึ่งก็คือ
คดี มีคดีที่ใช้ระยะเวลานานสุดสูงถึงเก้าปี
ตัวการพิสูจน์ การพิสูจน์ความเสียหายหรือพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องเนี่ยก็จะเกี่ยวข้องกับพยานผู้เชี่ยวชาญหรือองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ที่หลากหลายสาขาครับดังนั้นเนี่ย ถ้าชุมชนเข้าไม่ถึง องค์ความรู้หรือผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะครับรวมถึงหน่วยงานรัฐที่เกี่ยวข้องไม่ได้เข้ามาสนับสนุนเนี่ยการพิสูจน์เรื่องนี้ก็จะค่อนข้างยากและลำบากก็ต้องใช้ระยะเวลานานที่ศาลจะชี้ได้นี่ครับว่ามันมีปัญหาการปนเปื้อน
ต่างจากคดีบ่อขยะศรีเทพที่มีกรมควบคุมมลพิษและกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้าไปร่วมในกระบวนการยุติธรรมฐานะพยานผู้เชี่ยวชาญ มีส่วนให้การพิจารณาคดีมีข้อมูลหลักฐานมากพอต่อการพิจารณาคดีโดยเร็ว
ถ้าถามว่าปัจจุบันเนี่ยการช่วยเหลือประชาชนเนี่ยทำได้ทันทีไหมมันมัน อย่างที่ผมบอกตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราไม่มีอำนาจตามกฎหมายอนุมัติอนุญาตหรือกำกับดูแลอะไรเลยนะฮะเราเป็นหน่วยงาน แต่ว่า แต่ว่าอย่างที่บอกว่าท่านทิบดีเนี่ยมีความเห็นว่า มันไม่สามารถดำเนินการแบบเดิมๆได้คือพอไปตรวจสอบแล้วก็ส่งให้หน่วยงานอนุมัติอนุญาตก็ไปดำเนินการแล้วก็จบเงี้ยก็เดี๋ยวมันก็มาใหม่เนี่ยมันไม่ได้ฉะนั้นท่านจะเห็นว่าขณะนี้บางเรื่องเนี่ย เราก็จะไป ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนเลยให้ดำเนินคดีนะเราก็จะไปอย่างนี้
ความก้าวหน้าในกระบวนการยุติธรรมสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นยังเดินหน้าสู่การเสนอแก้ไขพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ให้คณะกรรมการสิ่งแวดล้อมสามารถส่งเรื่องให้คณะกรรมการอัยการสูงสุดฟ้องคดีแทนชาวบ้านได้ เจษฎาต้นจำปา ThaiPBS รายงาน